เอาไปบัดนี้เพิ่นก็เลยเขียนให้เป็นเก้าสามห้าล่างเพิ่นเขียนสองแปดกับสองหนึ่งแต่ว่าเน้นสองหนึ่งล่างซั่นเลยบอก
สามตัวบนเก้าสามห้า
แม่น
ล่างสองแปดกับสองหนึ่ง
สองแปดกับสองหนึ่งล่ะเพิ่นว่าเน้นเน้นสองหนึ่งล่างซั่นแล้วว่า
จ้ะเน้นๆสองหนึ่งล่างโอ้
บอกคักให้บอกคักให้ บัดนี้มาคืนเดียว ก็ไปบอกทั้งแม่ขี้แม่นอีกแหมผู้ภัยแหม
จ้ะ
อันสิซื้อก็ซื้อก็ซั่น เออซื้อก็ซื้อตัวว่าซั่นแล้วว่าอันเดี๋ยวค่อยปฏิบัติให้ปู่ใหม่ว่าซั่นไปเจอผู้ชายผู้บ่ไงว่าซั่น
อืม คือเพิ่นศูนย์นี่เนาะ
แม่ซี่คือเพิ่นศูนย์นี่แหมว่าซั่น
จ้ะ
ที่เพิ่นเว้าอยู่เมื่อคืนนี่ก็เพิ่นเว้าอยู่เบิ่งหนึงนั่นเว้าอยู่เมื่อคืนนี่ก็ว่าเว้าลงหน้าลงหลัง
จ้ะ แต่ว่า เอฟ ซี ก็ฝากถามแม่แม่ไล่ว่าที่มิ่นบวชแล้วคือสิสึกเป็นหยังค่อยสึกว่าซั่น
อันบ่ก็สิซึกนะค่ะนี่สิเว้าให้ฟังอ่าเมซี่มินสิไปสอบเพราะว่าเมซี่มินเรียนมหาลัยกรุงเทพ
จ้ะ โอ้
ก็จะได้ไปสอบเรียนอ่ากลุ่มห้ามีนามกรานี่ล่ะช่วงปลายปลายปี
ค่ะ
ก็ช่วงปลายปลายเดือน
จ้ะ
บัดนี้มันมันมันต้องซึกได้แม่ก็สิไปเป็นแม่ชีมันก็บ่คือ
ครับ
อ๋อ
ก็ต้องซึกก่อนเพราะว่าแม่ชีเรียนมหาลัยอยู่เรียนปริญญาตรี
ค่ะ จ้ะ
ช่วงเขาพรรษาก็สิปฏิบัติให้ปู่ใหม่มันค่อยครบสามเดือนถ้าบวชช่วงนี้สามเดือนถ้าก็บ่ได้พรรษา
ครับ
เออก็เลยเป็นช่วงเขาพรรษาพอดีสามเดือนก็สิได้ปู่เป็นพรรษาหนึ่งนะ
ช่วงนี้ต้องอยู่ให้ครบปี
อ่าช่วงนี้ก็เออเออพอดีพอดีปู่เพิ่นก็เลยว่าอยากมาโปรดภัยเมืองมนุษย์ปู่อือลือว่ากำลังสร้างประตูโขงบัดนี้ก็ไม่ไล่กำลังสร้างหอประทับปู่อยู่บ้านแม่นบ่เพิ่นอยากมาให้โชคลาภลูกหลาน
จังสิได้พรรษา
ค่ะ
เพราะว่าในลงล่างไม่ชีเพิ่นลงบ่เต็มเพิ่นมาในค่ะแบบที่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นอันนี้กับหลานบ่เต็มแม่พ่อ
ครับผม
เออถ้าไม่ขี้ซึกแล้วเพิ่นสิลงล่างเต็มๆมื้อนี้ก็รออ่าอดใจรอเบิ่งเด้อมื้อนี้ปู่แล้วสิมาให้ช็อตเพิ่นว่าสิให้สามตัวตรงๆพุ่นล่ะเป็นของขวัญปีใหม่ซั่นปู่อือลือ
ครับครับเอาสาธุ
ค่ะ
อ่าสำหรับแม่ชี
สาธุเนาะ
ซึกแล้วก็สิลงมาทับปู่ให้เต็มบัดนี้ เอฟ ซี เพิ่นก็สิบ่ได้เว้าคำนั้นคำนี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะ
ครับ
เออนั่นล่ะก็เลยเออเฮ็ดให้แม่ชีสบายใจ <laughs> นี่ล่ะคือเพิ่นเรียนนั่นล่ะค่ะที่ได้ไปสอบอ่าช่วงปิดเทอมใหญ่แม่นบ่ล่ะสอบแล้วก็สิได้ปิดเทอมใหญ่ช่วงเข้าพรรษาก็ก็สิบวชให้ปู่ใหม่สามเดือนพรรษาหนึ่งบัดนี้นี่ล่ะเลขที่มาได้ฝันเนี่ยทะเบียนรถที่นี่ล่ะแปดสี่แปดเจ็ดนอนอยู่ในรถเก๋งเมื่อคืนนี่
เอา จ้ะ
โอ้อยู่นี่นี่บ่
แม่นอนอยู่ในเด้อพ่อเพราะว่าปู่ไผยางมาใส่ชุดขาวเด้
ครับ
มาบอกน่ะแล้วว่าอืมอันคือจัง
แปด
คือจังเราเราศูนย์
สี่แปดเจ็ดเนี่ยติ
อันคือจังเราศูนย์เนี่ยแต่ว่าเราเราเราสิเป็นแบบเว้ากำปั้นทุบดินเด้ปู่ไผเราสิเว้าโผงผางเว้าบ่ม่วนเด้
แม่นครับแม่นครับ
จ้ะ
เออเราสิเว้าบ่ม่วนมันคือจะเป็นศูนย์นี่แม่ว่ามันก็ได้นั่นได้ตั้งใจปู่แท้นั่นมีเงินมีคำมาสร้างก็จังซี่นะเอออยากให้ลูกหลานถือเลขถือเบอร์จังซี่นะจะได้มีเงินมาร่วมสร้างนำกันจังซี่แม่พ่อ
ครับ แปดสี่
เพิ่นเว้าจุ
ครับ
แปดเจ็ดนี่แหละที่เราอยู่
ปดจุปด
เพราะว่านอนอยู่รถ
ฝันว่านอนนอนอยู่ในนี่
แม่นอยู่นอนอยู่คันนี้แต่ว่าความฝันเพิ่นบอกเก้าสามห้า
คันนี้ แต่ว่า
อืม
อ่าล่างเพิ่นว่าสองแปดกับสองหนึ่งว่าซั่นว่าเว้า
ครับ
เว้าเป็นเสียงเป็นเสียงโผงผางดอกเว้าบ่ม่วนเว้าจดปดจดปดปู่ไผ
ค่ะ
นั่นล่ะเน้นล่างสองหนึ่งซั่นแล้วว่า
เน้นล่างสองหนึ่ง
แม่นเพิ่นให้เพิ่นให้ส่ำนี้อันแต่ว่าที่ที่แม่ไล่ฝันตรงงวดเนี่ยแม่ละโทษนี่แหละเนาะ
เขียนก่อนหน้า จ้ะ
อันที่ว่าเห็นยามาสามองค์น่ะเอาของขวัญมาให้แม่ไล่น่ะสามกล่องเป็นกล่องบักใหญ่เด้แม่ไล่ก็เลยรับเอาแต่ว่าบ่รู้ว่าทางในเป็นอีหยังเอาของขวัญสามกล่องบัดนี้มาสามองค์เป็นยามาแล้วก็แม่ไล่ก็เลยเห็นอยู่แก้มเพิ่นเนี่ยศูนย์เจ็ดมาเกิ่งเลย เห็นเลขอยู่แก้มเพิ่นแม่ไล่ก็เลยว่าเรื่องมันสิเป็นสามศูนย์เจ็ดหรือสี่ศูนย์เจ็ด
อืม
สามกล่องหรืออาจจะเป็นสามเก้าอีกกี่กล่อง <laughs> ก็จังป่วยให้ทองคำมาสามก้อนเท่านั้นเนาะมันออกเก้าสาม
ครับ
เออนั่นล่ะแล้วแล้วแต่ เอฟ ซี เพิ่นสิเอ่อตีเอาเด้อแม่ไล่เว้าความฝันให้ฟัง
นี่เนาะอันแม่ไล่ฝันหมึกมือขึ้นบ้านแม่นบ่
จ้าฝันแต่ต้องงวดพุ่นแม่แม่
โอ้ตรงงวดตรงงวด
จ้า อันนี้อันนี้เป็นตัวฝันตัวงวดแต่ว่าอันฝันเมื่อคืนนี่ฝันอยู่นี่
อยู่นี่
อยู่วัดดงน้ำเพิ่นนี่แต่ว่านอนอยู่ทะเบียนรถคันนี้
แต่นอนทะเบียนนี่แต่ว่าฝันฝันว่างใดก็ที่ได้ตัวเลขของเพิ่นเป็นตัวใดก็ไม่ไร
จ้า ของปู
ของปูอยู่นี่
ปูไผ่อ่าเก้าสามห้า
เก้าสามห้า
ว่าเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยเด้อันล่างมันสิเป็นอย่างหยังสองแปดสองหนึ่งว่าซั่นว่า
สองแปดสองหนึ่ง
ให้เน้นล่างสองหนึ่งว่าซั่นว่าเว้าเว้าแบบผงผางเว้าเสียงอ่าแบบที่ว่าเว้าจดปดแม่พ่อเว้าเว้าบ่นิ่มนวลน่ะนะปู
ครับสองแปดสองหนึ่งจี
แม่นเออให้เน้นล่างสองหนึ่งว่าซั่นแล้วว่านะ
เก้าสามห้า
แม่นเออมันสิเป็นยากภาษาหยังปู่สิให้อ่าให้ลูกให้หลานได้มีเงินมีทองมีโชคมีลาภว่าซั่นแล้วว่าเดี๋ยวนี้หลานก็กำลังสร้างหอประทับปู่แม่บ่รู้จักฮอดว่าหลานสร้างหอประทับปู่อยู่บ้านแม่
ครับโอ้คือดีคือคักแท้
โอ้ยคือเป็นน้ำบุญแต่นะปู่เอ้ยมาบอกลูกบอกหลานซั่นดอกให้ลูกหลานได้มีเงินแน่
ตัวใดก่อนแม่ไล่
สร้างประตูโค้งอยู่นี่ว่าซั่นว่าเก้าสามห้าเนี่ย
เก้าสาม
อืมล่างสองแปดสองหนึ่งว่าซั่นแล้วว่า อันนี้อันนี้เป็นแค่เพียงแนวทางเด้อค่ะบ่ได้การันตีว่าสิออกแท้แน่นอน
ครับ
คือความฝันค่ะ
ครับ ครับ
ล่าง
ความฝันปู่มา
บ่มีผู้ใดฮู้หรอกว่ามันสิออกตัวใดเนาะ
สองแปดสองหนึ่ง
จ้าแม่นเฮาก็บ่รู้จักว่าจะออกเน้นสองหนึ่งซั่นแล้วบอก
เน้น
เน้นที่สองหนึ่ง
แม่น
พี่น้องเขียนไว้นำเด้อครับ
จ้าเน้นสองหนึ่งแล้วค่ะอันนี้เป็นเรื่องความฝัน
เน้นล่างสอง
แต่ว่ามื้อนี้แฟน เอฟ ซี โทรมาหลายหลายบอกว่าแม่ไล่ลงล่างปู่ชีพขาวให้หน่อยแม่ไล่ก็สิอ่านิมนต์เพิ่นให้จุดธูปอันนิมนต์ปู่ชีพขาวด้วยค่ะเพิ่นว่าแม่ไล่บ่ได้ลงเพิ่นโดนอีหลีล่ะ
ครับ
แต่ว่าคันเพิ่นมาเที่ยๆนี่เข้าเป๊ะเลยเด้ปู่ชีพขาวเนาะพ่อเนาะตามที่สั่ง
มื้อนี้ปูชีพขาวสิมาให้ดีเนาะ
เออแม่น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 
แม่ไล่เสียนเชิญปูมาให้เนาะครับมื้อนี้เนาะ
ตาม แม่นอัญเชิญปู่มาลง ให้อยู่ปู่ชีพขาวด้วยค่ะอดใจรอแต่ว่าขอให้อ่าแม่ชีมินลงปูประทับปูซะก่อน
จ้ะเอาไม่ไร
อ่าลงประทับปูซะก่อนค่ะไม่ไล่คอยเสียนี่
เอาเลขอ่ะอยู่ทั้งเทิงเลขฟันแต่จังไหนก็อธิบาย
อ่าครับไปอีกคนว่า มันจังบ่ได้นั่น
เอฟ ซี เพิ่น
จ้า เลขฟันทั้งทั้งนะคะอ่าสี่ศูนย์เจ็ดสามศูนย์เจ็ดนี่เป็นเลขฟันไม่ไล่ค่ะนี่
แดดบ่เฮาเหลี่ยมบ่
ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
พอดีเราเห็นตัวเลขชัด
อ่า
จ้า
อันนี้ฝันแต่ต้องงวดฝันเห็นนั่นเลขยกแก้มผู้หญิง
แมนฝันตะตองวด แมนแมนจ้า
จ้ะ
อันนี้เลขฝันตองวดเด้อค่ะ แต่ว่าอ่าเลขที่แม่ไล่ฝันนี่ส่วนมากจะคิวอยู่ได้มาสองงวดแล้ว
แม่นอยู่จ้ะ
งวดก่อนกับฝันว่าย้ายมาหาอันเพิ่นมายามใดเลขมันออกแปดสามหาเนาะมันก็ออกหาแปดอยู่ฮับตาเหล่นมาค่ะ
ครับ
งวดก่อนกับฝันว่าปูเอาก้อนทองคำมาให้ก็ออกเก้าสามกับเขาอีกจ้ะเลขฝันไม่ไล่อันนี้ก็เป็นเลขฝันเลยค่ะนี่
ครับ เพราะเพิ่นตัวมักตัวชอบของแม่ไล่ตัวใดครับ
อ่าที่ที่ที่แม่ไล่มักชอบเด้ออ่าแม่ไล่มักอ่าสามห้ากับศูนย์เจ็ด
สามห้ากับศูนย์เจ็ด
ล่างแม่ไล่อ่ามักสองหนึ่งเม็ดเดียว
ล่างชอบเม็ดเดียว
จ้าสองหนึ่ง
เน้นๆเลยเนาะแม่ไล่เนาะ
แม่นจ้ะเน้นๆเลยปูว่าเน้นเพิ่นล่างสิแม่
โอ้เอาเอาเน้นเด้อพี่น้อง
แต่ว่าคันปูไผมาบอกโดนๆคำว่าเขาอยู่เด้ตามที่เคยลงเพิ่นเนาะ
เอฟซี ครับ
อืมเพิ่นเห็นเน้น นี่ละอันนี้เป็นเรื่องความฝัน แต่สำหรับวันนี้แม่ไร่จะขอปู่ชีพขาวลงมาทับร่างให้แฟน เอฟ ซี อยู่
ค่ะ
อืมเพิ่นโทรมาหลายสายอยู่บอกว่าอยากให้แม่ไร่ลงเพิ่นอยากขอโชคขอลาภนำเพิ่นจังซั่นนะ
ครับ
คันค่าเพิ่นให้อาจังไดก็ตรงกันกันฟันเลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ จัดได้เลยดิ
จัดไปเลยจ้ะ
เอาตอนนี้เราเอาชุดนี้ไป
จ้า
เป็นน้ำจิ้มไปก่อนเนาะ
ชุดนี้ แม่นจ้า
เอาเพิ่นจะสึกเวลาเท่าใดแม่
นี่แม่รอถ่าอาจารย์นี่แม่เราบ่ทันมาอยู่แม่แม่
อาจารย์ไปซื้อของมาท่านมา
เราไปซื้อของมาทันมาอยู่นี่แม่แต่ว่าอยากซื้อก้อนเที่ยงอยู่นี่มันห้าโมงแล้วนี่นี่
แม่นหาโมงแล้ว
จ้าแต่เพิ่นก็สิบ่ฟ้าวมาสันเขาอยู่บ่เนาะ
ครับเพิ่นก็มาสันเพื่อน
อาจารย์เราก็ยากยาก
เออเพิ่นไปซื้อเลขไปสั่นมา
จ้ะ
มาซื้อของให้สร้างว่าสันอาจารย์
จ้า จ้า
เอาขอบคุณแม่
ก็ได้
เอา
ไล่หลาย ๆจ้ะ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
จังใดก็รอช็อตเด็ดๆจากปู่
ครับรอ
แม่น